ตื่นกันหรือยังคะทุกคนเช้าๆตื่นมามิลาก็นี่เลยค่ะ กระป๋องบีหมดแล้วนะคะมิลากินยาเนาะเป็นตังกุยนะคะเป็นอาหารเสริมเนาะไม่ใช่ยานะคะก็มิลาเป็นฝ้าเมื่อก่อนเป็นรับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการศาลไคฟงเนาะพอได้กินยาตัวนี้แล้วก็ใช้ครีมกิมจิก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะแต่ก็ยังเห็นอยู่เนาะเสร็จแล้วก็มากินกาแฟนะคะตอนเช้าๆชงกาแฟไปให้ตัวเองแล้วก็พ่อบ้านก็มานั่งคุยกันไปด้วยกินกาแฟไปด้วยจริงๆเราอยู่ด้วยกันตลอดเนาะแต่เราก็ยังต้องคุยกันอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนบ้านพอที่จะให้ตะโกนถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะก็มีกันสองคนนะคะ ข้างๆบ้านมิราก็ไม่มีใครเนาะมีหลังเดียวจริงๆติด ข้างบ้านก็มีแค่วัดนะคะก็เพื่อนบ้านก็มีแต่ผีกับพระนะคะก็เลยต้องคุยกันสองคนออกกำลังกายเนาะชวนพ่อบ้านออกกำลังกายเพราะว่าพ่อบ้านมักจะ ปวดตุ้งโค มิราก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็ออกกำลังกายกันแบบเบาๆในสไตล์แบบคนแก่เขาออกกันนะคะกระโดดโลดเต้นมากไม่ได้เดี๋ยวแข้งขาหักแต่จะยุ่งไปกันใหญ่นะคะออกกำลังกายไปก็ทะเลาะกันไปนะคะมิราอยู่กับพ่อบ้านมาตั้งแต่ปี44เนาะก็น่าจะเท่าไหร่ละคะ20กว่าปีเนาะ ก็อยู่ด้วยกันมาทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างธรรมดานะคะลิ้นกับฟันเนาะก็เราห่างกัน10ปีค่ะ รอบหนึ่งพอดีไม่มีลูกด้วยกันนะคะหลายคนถามมามิราก็ไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพเนาะเน้นความมันอย่างเดียวขำๆนะคะบอกเขาไปอย่างนี้นะคะแล้วก็มีลูกหมาลูกแมวเป็นเพื่อนนะคะน้องหมาก็มีอยู่ตอนนี้ก็6-7ตัวนะคะจาก12ตัว แล้วก็น้องแมวก็มีอยู่2ตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยมิราก็วันนี้ไม่ได้หุงข้าวเนาะเพราะว่าพ่อบ้านเขาจะออกไปวิ่งโฆษณามิราก็จะไปทำงานเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะปิดสงกรานต์นะคะ เสร็จแล้วมิราก็จะมาล้างจานไว้นะคะเพราะว่า มิราออกจะเป็นแม่บ้านที่ขี้เกียจหน่อยนะคะคือกินข้าวเสร็จตอนเย็นก็ เอาความสะดวกสบายของตนเองเนาะแช่จานไว้ก่อนซึ่งเป็นนิสัยไม่ดีนะคะอย่าหาทำนะคะถ้ามีลูกมีหลานต้องทำอีกแบบหนึ่งแต่พอดีว่ามิราไม่มีลูกมีหลานเนาะเสร็จแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ฉีดต้นไม้นิดนึงนะคะ เลี้ยงเขาแล้วก็ต้องดูแลเขาสักหน่อยนะคะพ่อบ้านก็มาหยอกลูกสาวนะคะอยู่2ตัวไอ้เจ้าตัวนี้ก็ชื่อทับทิมนะคะเป็นตอนแรกก็เป็นแมวกำพร้าต่อมาก็กำแหงอย่างว่านั่นแหละค่ะเช้าๆตื่นนอนมาเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเนาะ